ครับอยู่ผมกับเกม ที่ภาษาอังกฤษอ่านยากเลยเอาคือภาษาไทยกันนะเศษเสี้ยวสมการนะครับหรือเกมแนว น่าจะเป็นเกมแนวอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าหน้าเมนูนี้ตึ้งผมจะสอนให้คร่าวๆนะ เข้ามากับไม่เหมือนกับพูดแต่นี้อันนี้เลือกตัวละครถูกไหมเนี่ยมีท่าแอนิเมชันด้วย อย่างเท่ผมบอกเลย อย่างนี้ นี่อย่างเท่มากครับผม ลองไปเล่นดูนะมีหลายตัวเลยเนี่ยผม อ่านอย่างนี้อ่ะ เนี่ยคุณอย่างเท่มากเลยเขาทำไม่ใช่อย่างแบบ น่าแบบน่ากลัวนะไม่น่ากลัวดิแบบมันเท่แล้วสมกับความแบบแข็งแกร่งด้วยผมนะ ผมแนะนำผมนะถ้าใครเพิ่งเล่นเนี่ยผมแนะนำอาชีพดาบก่อนนะหรืออาชีพอันเนี้ย อันบนเนี่ย เป็นชุดก่อนนะหรือโล่ฮิวแหละ หรือโล่ธรรมดาแหละเอาว่าผมเล่นอาชีพนี้นะเพราะว่าอาชีพเนี้ย มันส่วนมากเนี่ยจะเล่นกันเยอะมากเพราะว่าคนที่เล่นครั้งแรกอะ่ะ ผมแนะนำให้เล่นอันนี้ก่อนเนาะ เกมนี้ก็เหมือนกับ เดี๋ยวมาบอกให้คร่าวๆนะ นี่ก็จะมีข้างล่างที่บอกผมมา กดตัว F ว่าเป็นการดึงอันนี้นะอาวุธออกมา อย่างนี้นะครับ เกมนี้กดวิ่งนะกดวิ่งเข้าตัว เดี๋ยวนะตัวอะไรวะนี่นะโอเคขอโทษครับกดวิ่งออกมากด Ctrl เป็นการวิ่งครับ แต่ถ้าเราถืออาวุธเนี่ยเราจะวิ่งไม่ได้นะเพราะฉะนั้นต้องเก็บอาวุธก่อนกด F เพื่อการเก็บอาวุธ เขาจะออกมาเขากด F เหมือนเดิมครับกด F เก็บอาวุธโอเคนะครับกดตัวโทเพื่อการวิ่ง แต่ถ้าเรากดตัว F แล้ววิ่งเนี่ย มันจะทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บอาวุธก่อนถึงวิ่งได้ ส่วนกดตัวอันนี้ครับ กดตัวนี้เป็นการใช้ท่าเมชั่นนิดนึงตัวเนี้ย เธอท่านี้ถ้ากดค้างก็จะเป็นอย่างเงี้ย เริ่มไปเป็นท่าเมชั่นการปักดาบนะ โอเคเรามาเล่นกันดูนะเกมนี้ก็จะตามบอกครับถ้าใครเล่น Blox Fruits เนี่ยมันจะตามบอกว่าเอ้ยใช้ skill อะไร skill G ก็เป็นแบบเป็นแค่แบบรูปป้องกันที่เล็กน้อยอ่ะ อันนี้ไม่ป้องกันนะ เดี๋ยวนะผมเก็บวนเขาเล่นกันเลยเนาะ บางครั้งในเกมนี้จะมี bug แบบเราวิ่งแล้ววิ่งไม่ได้นะมันมี bug เยอะอยู่กันเราวิ่งนะมา เอ้ยเดี๋ยว เนี่ยทำให้ชาติตรวจมากนะลองมาเล่นดู เดี๋ยวผมเล่นกากอยู่ผมมันเพิ่งมาเล่นอ่ะจริงเกมนี้มันมีอะไรหลายอย่างที่เราทำได้เยอะเลยนะอันนี้ผมให้คุณเล่นเองเนี่ยผมกด Ctrl นี่แล้วเนี่ยเกมมันมี bug อย่างเงี้ย รอให้เขาแก้ bug ก่อนนะ หรือว่าผมกดไม่ติดเอง เอา หมดเวลาครับ ก็ เดี๋ยวลองเล่นอาชีพอื่นบ้างนะ คือผมอยากเล่นอาชีพอื่นนะผมให้คนไปเล่นเองนะเพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นเกมเหมือนกันผมก็เล่นอาชีพนี้ก่อนเลยนะเนาะ โอเค กดโทรไม่ได้เหมือนเดิม เกมนี้จะมีบั๊กเล็กน้อยนะก็ระวังหน่อยแล้วกันนะไม่ใช่บั๊กตกแบบนะบั๊กแบบเราวิ่งอยู่แบบกดวิ่งไม่ได้อะเช่นเราถือวุธแล้วเปิด skill อะถ้าเราสู้ไปนานๆอะเราจะวิ่งไม่ได้สักพักหนึ่งนะ อันนี้ใช่หรือเปล่ามันเป็นบั๊กเปล่าแต่ผมว่ากดโทรวิ่งไม่ได้จริงนะเขายังผมนับว่าเป็นบั๊กเกมนี้แล้วกันนะ หรือกูโง่เองวะ ไอหมอนี่ มาสู้กัน นี่แบบพาตัวมากมา โอ้ย skill อะไรกดเลยนะ ป้องกัน เอาดิเอาดิ ulti พิเศษ โอ้ยอย่าฉันตก skill C ผมแข็ง โอเควิ่งก่อน เก็บดาบก่อนถ้าเราจัดการศัตรูได้เนี่ยมันจะฮิวเลือดให้ของมันเองนะ ถ้าใครเล่น Blox Fruits อ่ะก็ตามเนี่ยกดใช้ skill เนี่ยไม่ง่ายๆ เดี๋ยวนะ เนี่ยคนผมกด control วิ่งได้แล้วเนี่ยผมกด control วิ่งได้เนี่ย มันเป็น bug หรือเปล่าไม่รู้กัน เดี๋ยวไปหาตัวนู้นก่อนนะอ๋อตัวนี้ดาบใหญ่ มา กดตัวโอ้ยผมลืม skill อ่ะมันต้องกดเลยมั้งเนี่ย อะไร โอ้ย มา บุกชน skill X ดาบเอ้ยจะตายแล้ว ผมตาย ลองไปเล่น อาชีพอื่นบ้างดูเนาะ ตายเขาจะกลับมาเล่นอาชีพเหมือนเดิมเนาะ อาชีพต่อไปก็อาชีพค้อนดูกันเนาะเป็นยังไง กดตัวเหมือนเดิม เดี๋ยวขอดู skill ก่อนนะ skill มีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ป้องกันไม่ใช่ป้องกันเนี่ยอันนี้เราสามารถ skill Z เป็น อ๋อโอเค skill X skill C อันนี้ใช้ combo กับอะไรได้ skill V ulti พิเศษ โอเคก็ไม่ก็มีแค่เนี้ยอ่ะไปเล่นดีกว่า เดี๋ยวหาตู้กัน เดี๋ยวหน้าผมหาตู้ F มาตู้เลย เดี๋ยว ผมเล่นกักเอ้ย เอาดิ เดี๋ยว ผมว่าเขาจะทำให้มันวิ่งได้นะถ้ามันวิ่งได้นี้ผมว่ามันน่าดูเลยตอนต่อสู้น่ะ เอ้ยไอหมอนี่จะจัดการตรงเมื่อกี้นี่ ผมลืม skill ว่ะ Blox Fruits มันไม่เหมือนกับ Blox Fruits ตรงไหนวะคือ Blox Fruits นี่ผมจะจำ skill ได้ไงแต่นี่จำไม่ได้ไง เอ้ย ผมอ่านภาษาอังกฤษออกไงไม่รู้มันเรียกว่าอะไร เนี่ยวิ่ง อ๋อเนี่ยวิ่งแล้วจับพุ่มโอเค เฮ้ยก็ใส่ความก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน combo skill เอ้ยโอ้โห มันลำบากตรงนี้เลยมันลำบากอย่างเล่นกากเอง โอ้ย เฮ้ยตาย ไม่ไหวเลย เพิ่งเล่นนะเพิ่งเล่น มาดูตัวต่อไปเลยนะ อันนี้โอ้อันนี้อาชีพคอนอาชีพนี้ผมไม่รู้มันจัดการยังไงเดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ย กดตัว F เป็นการเอาลูกออกมา skill X เป็นการพุ่งโจมตี ไอ้ skill Z ขอโทษ skill Z เป็นการพุ่งโจมตีเดี๋ยวแบบ skill C เป็นการหมุนตัว สิ่งพิเศษ โอ้นี่โลอ่ะรู้จักปูกาโลเปล่าปูกาโลรู้จักเปล่าปูกาโล skill V เอ้ย skill V เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โหพวกเขา combo เก่งมากผมว่าเกมนี้มีการ combo skill อะแต่ผม combo ไม่เป็นไง ลองไปเล่นดูนะอาจจะเล่นเทพผมก็ได้นะ โอ้ย skill E โอ้ย ทำบางที เป็นการกระท้อนเปล่าเนี่ย โอ้โห โหลมเล่นกากมาก ไปเอาตัวอื่นดีกว่า ไม่ไหวไหวหรอก เอาอะไรดี มันปิดแชทได้นะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยนี่เท่ดีเอานี่ก่อนอาจจะแรงก็ได้ ผมว่ามันต้องมีการ up skill แน่นอนเลยผมไม่รู้นะ ผมบอกว่าผมเพิ่งเล่นผมก็ต้องเพิ่งเล่นนะ เดี๋ยวอยู่นู่นเลยโอ้โหศัตรูอยู่นู่นอ่ะเดี๋ยวไปตัดเป็นช่วงไปหามันกัน เดี๋ยวนะ มาละ อ่ะ มาดิครับ อี โลบ้อง เฮ้ยผมขอจัดการศัตรูคนเนอะผมขอจัดการศัตรูตัวนึงเถอะขอจัดการเถอะโอ้ยตู้ใครไม่ได้เลย นี่ เฮ้ย skill พิเศษ Phoenix ก่อนเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ผมโดนมันเล่นหนักเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโดนมันเล่นหนักเลยโอ้ยโอ้โหตกตึกตายเอ้ยตกเหวตาย โอ้ยไม่ไหว เอาตัวนี้ไหมเนี่ย ตัวนี้ว่ะ น้องไม่ได้ดู แต่ขอดู skill ดินี่นะ skill Z เป็นจับคุณฟ้าอันนี้ combo skill ได้นะ พุ่ง อันนี้นี่โอเคอันนี้ ไปเก็บโอก่อน วิ่งมาหามัน เดี๋ยว ผมกดอะไรเล่นๆนะคราวนี้ช่วงตัดผมมันจะแบบปุ่มมีปัญหาแล้วตอนนี้ เอามา ถ้าใครไม่พอใจผมอัดอะไรเนี่ยผมขอโทษนะเพราะช่วงนี้ผม เป็นอะไรนิดหน่อยอ่ะไม่เป็นไข้นะรู้สึกไม่ค่อยดีวันนี้ ผมรีบอัดไงก็เลยแบบลนๆหน่อย เออ มาดิ อาชีพเหมือนกันมา เอ้ย อาชีพเอ้ยไม่ดูหรอก เดี๋ยว กูเล่นของกูเนี่ย เอาดิปันโอ๊ยเอาดิเฮ้ยมันตีแรงกว่าผมโอ้โห เอ้ามันตายพร้อมกันเหรอ เดี๋ยวเอาวะ อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ ตาจอเวทมันเนี่ยผมดูต่างโลกมาเยอะอันนี้นักเวทมันเนี่ย ตัว skill F อะไร โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่รอ skill เลย มา แต่สายเวทสายเวทเอาดิสายเวทเอาดิ สายเวทรุนแรงอยู่รุนแรงอยู่ เป็นไงอ่ะเดี๋ยวผมออกก่อน สายเวท โอ้ย โอ้โหผมสู้ใครไม่ได้เลย สู้ใครไม่ได้เลย อะไรเนี่ยอะไรปากผมเนี่ย โอ้ยผมลนแล้วลนหมดแล้วลนลนหมดแล้วสู้ใครได้ตอนนี้ผมเล่นอาชีพนี้เหมือนเดิมว่ะ อันนี้เป็นห้องฝึกซ้อมนะ กดตรงนี้ออกโอเคผมได้ความรู้ใหม่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเป็นการฝึกซ้อมนะเขาลองไปใช้ skill ตรงนี้ด้วยนะกูคงไปเล่นตรงนี้ตั้งนาน <laughs> เพิ่งรู้ โอเคตรงนี้คือนี่เดี๋ยวขออ้าวตกเหว เรียบร้อยเมื่อกี้ผมต่อสู้เมื่อกี้ <laughs> มันตกไปแล้วเดี๋ยวกูตกอีกโอเคคนผมกลับมาถ้าตกไปเนี่ยมันแต่ว่ากลับมาได้นี่ เมื่อกี้ผิดการที่นิดนึง วิ่งตกเฉยไม่ได้ฟันมันตกไอ้หมอนี่ มันต้องโดนผมมันต้องโดนผม ต้องโดนผมไอ้เนี่ยมันต้องโดนกู ต้องโดนกูโอ้ย เนี่ยผมชอบเล่นนี้กว่ามันดีกว่าอีกรู้สึกมันเหมาะกับผมมากเลย เนี่ยเหมาะผมมากเนี่ย ตาย โอเค ข้อให้ผมนะครับผมอัดเกมนี่ใหม่เหรอผมก็ไม่รู้จะอัดเกมอะไรแล้วไงก็เลยมาอัดเกมนี้เล่น นะ ไหนผมลองเล่นแบบไม่กดชิปดูมั่งนี่เป็นไง เล่นแบบนี้มา มันก็เอาวีเนี่ยเล่นอย่างนี้ว่ามุมนี้โอเคกว่าไหม โอเคเข้าไปมันวิ่งไม่ได้ มีตั้งล้อมรอบ วิ่งช้ามากเลยเนี่ย เนี่ยฆ่าได้แล้ว เนี่ยผมว่ามุมนี้โอเคกว่าเนี่ยมุมนี้โอเคกว่า เอาเร็วๆ โอ้ยดูมันเล่นอย่างเดียวเลย นะ เออผมว่าไม่ไหวอะ เอาไปว่านะ ผมเอาว่าผมอัดเกมแค่นี้ก่อนดีกว่านะ เล่นไม่ไหวจริง ตาตลอดบอกเลยเอาจริงนะใครจะเล่นเกมเนี่ยก็ได้ผมว่าผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้เล่นนะ ถ้าใครดูคลิปเนี่ย ก็ช่วยคอมเมนต์ว่าสนุกหรือไม่สนุกเนาะถ้าใครกดไลค์เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ผมเหมือนกันผมนะหรือใครกด dislike ช่องผมอ่ะก็เป็นกำลังใจผมเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ผมขอไปละไปหาเกมอื่นเล่นแหละไปแล้วครับหายตัวเดี๋ยวปุ่มไหนวะ เดี๋ยวนะ เอาเราไม่ได้ดูนะชื่อเกมอ่านยากอ่านดูกันไปแล้ว